สวัสดีค่ะ พอดีว่าเจอต้นชงโคนะคะ เพื่อนๆเลยถ่ายคลิปต้นชงโคมาฝากเพื่อนๆ ต้นชงโคมีถิ่นกำเนิดทางตอนใต้ของประเทศจีนรวมถึงฮ่องกงและทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีชื่อพื้นเมืองอื่นๆ เรียกกันดังนี้นะคะ ทางใต้จะเรียกชงโคว่าเซี่ยวเลื่อย ทางเหนือเรียกเซี่ยวดอกแดง ชงโคเป็นไม้ที่ชอบแดดควรปลูกในที่ได้รับแสงแดดทั้งวัน ดินปลูกควรเป็นดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดี มีความชุ่มชื้น ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ชงโคเป็นไม้พุ่มหรือไม้ต้นผลัดใบขนาดกลางสูงประมาณ สิบห้า เมตร เรือนยอดแผ่กว้างรูปทรงไม่แน่นอน ใบเดี่ยวเรียงสลับเป็นรูปไข่แยกเป็นสองแฉก ลึกคล้ายใบติดกันหรือใบแฝด มีขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร ดอกสีชมพูอมม่วง มีกลิ่นหอมอ่อนๆตลอดวัน ดอกบานเต็มที่ขนาด หกถึงแปด เซนติเมตร ช่อดอกออกตามซอกใบและปลายกิ่ง มีจำนวนดอกน้อย เกสรตัวผู้ สาม อัน ขนาดไม่เท่ากัน ออกดอกเกือบตลอดปี ออกดอกมากในช่วงฤดูหนาว การขยายพันธุ์ใช้การตอนกิ่ง ปักชำ และการเพาะเมล็ด อ๋อเห็นว่าดอกสวยดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไม่รก ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆค่ะ